ที่ calibrate กล่องคันเร่งไฟฟ้า McuMax หรือว่ากล่อง M-Fast นะครับ มีวิธีดังนี้ครับ เราก็เสียบสายกล่องคันเร่งไฟฟ้าเข้ากับรถเราก่อนนะครับ จากนั้นนะครับบิดกุญแจนะครับ ไปที่ on ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้มานะครับ ตัว F จากนั้นนะครับ ให้เรากดเมนูแล้วก็ up พร้อมกันนะครับ ให้ขึ้นตัว C แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเหยียบคันเร่งนะครับ เหยียบค้างไว้เลยฮะเหยียบค้างไว้อย่างนี้นะครับ เหยียบคันเร่งไว้ แล้วก็กด up หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นตัว F แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกคันเร่งออก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการ calibrate ครับ แล้วก็เราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ เข้าไปใช้โหมดต่างๆ ในกล่องคันเร่งไฟฟ้าได้เลยครับ